สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
ก็พบกันเป็นประจำนะทุกวัน
ครับทุกวันครับครู
ในช่วงของ ดวงประจำวัน
ครับ
วันนี้ก็เป็นดวงประจำวันที่ 15 มีนาคม
ครับ
พุทธศักราช 2562 นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์
อืม
ขึ้น 10 ค่ำเดือน 4 ปีจอ
อืม
ตรงนี้นะ
ครับ
วัน 10 ค่ำเนี่ยเขาห้ามให้เลิก
โอ้ไม่ดีเลยครับ
จงทุกประการ
<laughs> ทุกอย่างด้วยห้ามเลยนะครับ
แต่นะแต่ช้าแต่
<laughs> แต่เยอะ <laughs> แต่ช้าแต่
มันแต่
ครับ
วันศุกร์ 10 ค่ำเป็นวันมหาสิทธิโชค
โอ้ แต่เยอะ
ไอ้ที่ห้ามทั้งหลายแหละยกเว้น
โอ้ได้
ได้เลยเห็นไหม
<laughs> จริงๆแล้วคือเขาห้ามให้เลิก
เขาห้ามโดยทั่วไป
ครับ
ยกเว้นวันศุกร์
อืมถ้าเป็นวันศุกร์คือได้
เป็นวันมหาสิทธิโชค
คือได้นะครับ
ได้เลยตรงนี้เนี่ยถ้าไปมองดูดวงเด็กที่เกิดตรงนี้นะ
อืม ครับ
ฉลาด
อืมครับ
หน้าตาดี มีศิลปะโดยประการทั้งปวง
โอ้ อืมครับ
รู้หมดนะร้องรำทำเพลงเฮฮาปาร์ตี้
อ่าครับ
แต่งเพลงแต่งกลอนเล่นดนตรี
วาดลงวาดรูป
วาดรูปไปได้หมดอะ ทุกอย่าง
งานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ
ศิลปะเลย เป็นคนฉลาดสุดๆแต่ตอนเด็กๆเนี่ยต้องมีการตกน้ำจมน้ำนะเนี่ยที่ไม่ดีคือแผลเต็มตัว
อืม อ๋อ อ๋อเหมือนซนเลยนะครับ
ไม่ได้เดี๋ยวมันก็พุพองขึ้นมาเอง
<laughs> อ๋อ
นะและโดยเฉพาะด้วยเนี่ยเกิดปีจอด้วยเนี่ย ผิวไม่ดี
อ๋อผิวแพ้ง่าย
เนี่ยนี่เป็นวิชาศาสตร์เลขาโดยเฉพาะ
ครับผิวแพ้ง่าย
ผิวจะแพ้ง่ายนะเนี่ยนะเขาแต่เป็นคนที่ใจอ่อนนะคิ้วสารชอบช่วยคนนะ
ครับ อ๋อ
แต่ในการนี้เขาเป็นคนที่ช่วยคนแต่เขาก็มีระบบของเขา
ครับ อืม
คือพูดง่ายว่าเป็นคน ไปที่ไหน ถ้ามีสตังค์ฟักก่อน
อ๋อ
กล้าเลี้ยงคนกล้าจ่ายแต่ทำคุณก็ไม่ค่อยขึ้นหรอก
อืม ใจถึง อ๋อคนมองไม่ค่อยเห็น
ใจอ่อน
ครับ
เนี่ยจะไปนู่นนะตั้งใจจะไปนะ
ครับ
พอไปถึงปั๊บต้องจะเดินตรงไปเนี่ยจะข้ามแยกไปเนี่ย
ครับ ครับ
เจอปั๊บเลี้ยวซ้ายปั๊บ เปลี่ยนใจกลางกัน
<laughs> เปลี่ยนใจ อ๋อเปลี่ยนใจง่าย
นี่อย่างนี้ แล้วก็เป็นจอมเลยเรียกว่า จอมพลิกแพลง
อ๋อ เป็นพวก
เป็นคนสามารถวางระบบงานได้อย่างดีแล้วพลิกแพลงนะ
เป็นคนฉลาดเฉลียวมากครับ
แต่สู้เล็กๆมาเหนื่อย
อ๋อครับ
สู้ชีวิตหนักเหนื่อยแสบเลยแหละ
<laughs>
แล้วพูดง่ายว่า ระบบหายใจไม่ดี
อืมครับ
ดีเป็นไซนัส
อ๋อเป็นพวกไซนัส
เนี่ยเป็นไซนัสเป็นหวัดเรื้อรังอย่างเงี้ยนะ
อืมครับ
เนี่ยตาข้างขวาชายไม่ดี
อืม
มีปัญหาปวดหลังปวดกระดูกปวดไหล่ปวดสะบัก
อ๋อ
เจ็บป่วยกันไม่หมด
<laughs> ครับ
หัวเข่านี่แน่นอนเลยไป
โอ้ไปหมด
หัวเข่าไปแน่เลยเนี่ยขาซ้ายทั้งแถบอะ
<laughs> โอ้
โดน หมดขาซ้าย
อืม โอ้
ดีไม่ดีมีการผ่าตัด3 ครั้ง
โอ้
แน่ไหม
ครับ
เนี่ยเป็นวิชาสัตตเลขานะบอก
อืมพอรู้เราก็หาเขาเรียกว่า แก้เลยไม่ใช่ป้องกันนะครับแก้ได้เลย
ต้องแก้แต่วันที่15เนี่ยเป็นวันศุกร์ดิบนะ
อืม
ก่อนลอตเตอรี่ออกนะ
โอ้คาบเกี่ยวคาบเกี่ยว
คาบเกี่ยวใช่ไหมเราก็มาดูที่ดีวันนั้นน่ะดาวจันทร์
อืม ครับ
โคจรอยู่ใน ราศีมิถุนแล้ว
อืมเข้ามาละ
เข้าไปแล้ว เลยเข้ามาแล้ว
ครับ
เข้ามาอยู่ในอาชรานักษัตรที่6เป็นเทวีแห่งเลิกใช่ไหม
อืม อืม
ถ้าเด็กผู้ชายตรงนี้นะดวงนารี
โอ
ดวงผู้ห้ญิงสูงศักดิ์อุปถัมภ์นะหรือดีไม่ดีก็ใจแฟนเป็นคนสูงศักดิ์
อืม อืม
อย่างเงี้ย
ครับ อืม
เนี่ย ดูว่ามันดีด้วยไงเพราะ รูปหล่อนะถ้าเป็นผู้ชายอ่ะ
อ่าโอ้แต่ถ้าผู้หญิงก็คมเข้ม
สวย
คมเข้มเนี่ย
สวยถ้าเป็นผู้หญิงมีลัคนาอยู่ตรงนี้ท่านบอกว่า
<laughs> อืมนางพญา
สวย
นางพญา
บุคลิกลักษณะท่าทางดีงามสง่าสมส่วนทุกประการ
โอ้ครับ
วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับ
ก่อนจะไปก็ ขอประชาสัมพันธ์นิดหน่อย
ครับเรื่องเรียนของครู
เพราะเรายังสอนอยู่
ครับ
ครูสุวิทย์เนี่ยสอน
ครับ
วิชาตัตถะเลขานพเคราะห์ก็เอามาเล่าให้ฟังอย่างเนี้ย
ครับ
ให้ฟังเป็นประจำอย่างเนี้ยสอนในวันเสาร์
ครับ
เวลาบ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมงนะครับมาเรียนกันได้นะฮะ
ครับ ครับสี่ครั้งนะครับ199 บาท
190 บาท4 ครั้งเอง4 ครั้งนะฮะแล้วคุณจะได้รู้พื้นฐานเพื่อไปต่อยอด
ครับเป็นเบื้องต้นนะครับเป็น
ไปต่อยอดในวิชาอื่นอย่างเช่นไปต่อยอดหาดาวดีเลขเด็ดยังได้ยังได้ยังได้นะ
อ่า ได้ครับ ก็มีวันอาทิตย์ครูก็เปิด
ในวันที่ก็จะเปิดตรงนี้คือใครต้องการจะเรียนก็มาเพราะว่าผู้ที่เรียนไปแล้ว
ครับ
ยืนยันว่า
ใช้ได้
ได้ผล
ได้ผลจริงด้วยครับ
ไม่ใช้ได้ ได้ผลเลย
ได้ผลจริงนะครับ
คนที่เรียนมาเดี่ยวๆคือว่าจะสอนไม่มากสอนไม่หลายคนหรอก
อ๋อ คือคุณคนบางคนคือยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ
คือ ใครมีวาสนาร่วมกันก็จะได้มาเรียน
ครับก็
ก็มาเป็นครูเป็นศิษย์กัน
ครับ
แล้วคนที่ได้คนที่มาเรียนเนี่ยสงสารก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
ครับ
เวลานี้กำลัง ทำร้านที่
โอ้
2ในเวลา3 เดือนเศษๆเขาจะซื้อบ้าน
ได้ล้านที่สองแล้วครับ
เงินสด
โอ้ครับ
รถยนต์ที่จะซื้อก็ต้องเงินสด
ครับ
ทุกอย่าง
ครับยังไง
แล้วก็ มีหมด
ยังไงคือถ้าคนไม่รู้อะไรเลยเนี่ยก็เรียนได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเบื้องต้นศาสตร์เลขานุเคราะห์แต่สำหรับผู้ที่สนใจเรื่องดาวดีเลขเด่น ก็มาเรียนวันอาทิตย์ก็โทรมาได้นะครับที่ 092-313-2723 ครับ
สำหรับวันนี้เราสองคน
ครับ
ขอกราบลาไปก่อนแล้วพบกันในวันรุ่งขึ้น
ครับ ครับผม
วันพรุ่งนี้นะครับเราก็จะมาบอกกันอย่างนี้ทุกวัน
ครับผม ครับ
นะเพื่อให้ท่านมีทางเลือก
ครับจะ
บอกล่วงหน้า
ได้รู้ก่อนล่วงหน้านะครับ
จะรู้ก่อน เราจะได้ว่าจะจัดการกับชีวิตยังไง
ครับ
ในวันเหล่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ขอกลับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับ